ก่อนเข้ามาครับก็คาดหวังว่าสิ่งที่เรียนมากับสิ่งที่ได้ทำงานจริงจะต่างกันอย่างไรครับ
ครับก็หลังจากที่ได้เห็นรายละเอียดโครงการนะครับ ก็เห็นว่ามีการนอกจากการที่ได้รับการทำงานจริงแล้วเนี่ยก็ยังได้รับการเรียนหรือการสอนเรื่อง soft skill หรือว่า entrepreneurship เนี่ยครับก็คาดหวังว่าจะได้เรียนรู้อะไรต่างๆ นอกเหนือจากการที่ได้ทำงานจริงครับ
สิ่งที่ผมคาดหวังนะครับในโครงการเนี้ยก็เป็นพวกแบบว่าการได้ apply ใช้สิ่งที่เรียนมา ในมหาลัยครับกับการทำงานจริงได้เรียนรู้การทำงานจริงครับตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็กังวลเพราะว่านี่เป็นแบบการฝึกงานครั้งแรกของผมเลยครับ
จริงๆคือคาดหวังไว้สูงมากครับ เพราะว่านอกจากการที่จะมีโอกาสที่ทำงานเกี่ยวกับ on job training แล้วครับ ทางโครงการนี้ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เหมือนกับเป็นส่วนที่พัฒนาตัวเองก็คือเป็นส่วน entrepreneurship skills development ครับ
ก็สำหรับผมนะครับความรู้สึกตอนเข้ามาเนี่ยก็รู้สึกว่าจะได้เข้ามาทำงานในบริษัทใหญ่ใช่ไหมครับที่แบบว่ามี Data ค่อนข้างเยอะผมก็เราก็คาดหวังว่าจะได้ ประสบการณ์ทำงานที่เอาไปใช้จริงได้หรือว่ารู้จักวิธีการทำงานของคนที่ทำงานสายนี้จริงๆครับ
รู้สึกว่าได้รับอะไรเยอะกว่าที่คิด เพราะว่าได้รับอย่างอื่นที่นอกจากพวก technical skill ได้รับความรู้เกี่ยวกับพวก business แล้วก็ได้เพื่อนๆเยอะขึ้นด้วย
ก็รู้สึกว่าเป็นไปตามที่คาดหวังเลยครับ แล้วก็ได้สิ่งที่แบบเพิ่มมากกว่าที่คาดหวังก็คือเรื่องของ business skill ที่แบบทางพี่ๆ The Bloom ได้มอบความรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวก pitching skill หรือแบบพวกการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีต่างๆไปการในการทำสตาร์ทอัพนั่นเองครับ
รู้สึกว่าได้เป็นพนักงานจริงๆกับพี่ๆเลยครับ ไม่เหมือนเป็นเด็กฝึกงานเลยครับ รู้สึกว่าได้ทำงานจริง ๆ เลยครับ
รู้สึกว่า mindset บางอย่างที่เอ่อเคยมีอยู่ก่อนที่จะมาฝึกงานเนี่ยเปลี่ยนไปครับ เพราะว่าพอมาเจองานจริงแล้วเนี่ยเฮ้ยบางอย่างที่เราเคยคิดว่ามันถูกต้องเนี่ยมันก็อาจจะมีต้องเราต้องมองบางอย่างเปลี่ยนไปครับ
คิดถูกแล้วนะครับที่เลือกมาฝึกงานกับ AIS ครับผม
ก็อยากจะบอกว่าตัวเองเก่งมากที่พาตัวเองเข้ามาในโครงการดีๆแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็อยากให้ขอให้เอาประสบการณ์ที่ได้รับในการทำงานครั้งนี้เนี่ยไปใช้ต่อ แล้วก็หวังว่าจะได้กลับมาที่ AIS อีกค่ะ
คิดถูกแล้วล่ะที่เลือกโครงการนี้ค่ะ
ตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้อยากบอกตัวเองว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหนื่อยมากเลยใช่ไหม แต่ว่าก็ภูมิใจกับตัวเองมากๆที่ทำตรงนี้ได้แล้วก็มาถึงตรงนี้ได้ค่ะ
จะบอกว่าไม่เสียใจเลยที่วันนั้นได้ยื่นสมัครมาทำฝึกงานที่นี่นะคะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ทำงานแล้วก็อยู่จนถึงจุดนี้ค่ะ
เป็นการเลือกที่ดีแล้วครับ เพราะว่าที่นี่ก็ให้อะไรหลายๆอย่างเป็นประสบการณ์ที่ดีในชีวิตครับผม
ประทับใจการมาสอนมาเรียนกันที่ตึกเพอในช่วงสองสัปดาห์แรกรวมถึงการทำ Innovation Project ด้วยครับ เนื่องจากว่าก็ไม่ได้คิดมาก่อนว่าจะได้เข้ามาบริษัท เอ ไอ เอส แล้วจะได้มาทำโปรเจกต์อะไรก็ได้ที่ถูกคิดขึ้นมาเองจากปัญหาในชีวิตจริงครับ
ได้หลายอย่างค่ะทั้งแบบด้าน technical skill การทำงานแบบได้ไปเรียนรู้การทำงานจริงๆว่าในตำแหน่งนี้เนี่ยเขาทำงานกันยังไงบ้างแบบได้เห็นการทำงานของพี่ๆจริงๆนะคะแล้วก็ได้ไปมีส่วนร่วมบางทีก็ได้ช่วยออกความคิดเห็นด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
เราได้ทำงานจริง real experience แบบพี่เขาทีเราเป็นแบบเหมือนไม่ใช่แค่แบบเด็กฝึกงานนะคะเขาทีเราเหมือนแบบเป็นพนักงานจริงๆเวลาที่เขาทำงานเขาทำงานกันยังไง process เป็นยังไงพี่เขาให้เราเห็นในทุกกระบวนการเลยค่ะ
ได้พวก technical skill ครับที่เขาใช้กันในงานจริง แล้วก็มี soft skill ต่างๆ การ present งานหรือว่าการจัดแจงเวลาเพราะว่าเราก็ต้องทำ inno project ไปด้วยควบคู่กับงานในแผนกครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ได้ connection ได้เพื่อนเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ
จริงๆก็ได้ ทั้ง hard skill แล้วก็ soft skill ครับผมอีกอย่างก็คือการแก้ปัญหาครับผมเฉพาะหน้า เหมือนเวลาทำงานไปอย่างเงี้ยครับเออเราไม่สามารถรู้เลยว่าเราจะเจอปัญหาเมื่อไหร่ พอเราเจอปุ๊บเราก็ต้อง แก้ไขมันณตอนนั้นเลยครับ
โครงการ เอ ไอ เอส The Bloom นะครับผมก็รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ เอ่อเหมาะเหมาะมากครับสำหรับคนที่ต้องการจะมาทำงานสายดิจิตอลแล้วก็ คิดว่าทุกคนที่เข้ามาที่นี่ก็จะได้ประสบการณ์ดีๆกลับไปแน่นอนครับ
อยากเชิญชวนนะครับน้องๆปีสามหรือว่าปีสี่ทุกคนนะครับที่มีโอกาสได้เข้าจะได้เข้าร่วมโครงการฝึกงานนะครับผมทุกคนเนี่ยจะได้รับประสบการณ์ที่ดีจากการฝึกงานที่นี่แน่นอนครับผม
ก็อยากให้มาลองฝึกที่ The Bloom ครับ เพราะว่าได้ความรู้มากมายจากที่นี่ไปต่อยอดได้ครับ
ก็สำหรับน้องๆที่จะมาสมัครโครงการ The Bloom นะครับอย่ารีรอหรือชักช้านะครับ สมัครได้เลยทันทีครับผมเพราะว่าโครงการ The Bloom จะเปลี่ยนชีวิตน้องๆแน่นอนครับ สมัครเลยครับ